วันนี้มาอัดคลิปกันต่อ ทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมมีอยู่ร้อยห้าเพชร เมื่อวานแป๊บนึงนะ อ่า เมื่อตอนนั้นที่พี่พี่เติมให้ แล้วตอนนั้นคือตรงกับวันเกิดพอดี พี่เลยเติมให้เป็นของขวัญวันเกิด อันนี้คือแขนน่ะ เอามากันแค่เก้าคนเอง ไม่เป็นไร แอบแจกของเขา อุ้ย น้องน่ากลัว ไม่อยากได้ อ๋อ แต่ก็ต้องได้ อุ๊ยวันอาทิตย์ได้เลยนี่ว่ายิ่งดีเลย ไม่เล่นกับกิ่งเหมยดีกว่าวันนี้ อันนี้สำเร็จแล้วนะ แต่ก็ได้แค่กระเป๋ามาอย่างเดียว เราตัดภาพไปตอนนี้เลย สุ่มดีไหม ไม่น่าเอาดีกว่า เดี๋ยวเก็บไว้ เอาไปนี่ เอาไปอัปเกรดเนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเอาไปอัปเกรด นานที่จะได้มา เดี๋ยวตัดภาพไปตอนนี้ เออ เล่นโหมดไหนดีอะ โอเค รู้แล้วเล่นโหมดไหนที่เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ วันนี้เรามาเล่นโหมดหัวโตกัน แต่ขอรับแป๊บนึงนะ Let's go เดี๋ยวข้ามไปตอนเขาเดี๋ยวข้ามไปตอนเริ่มเกม โอ้ย ไม่ได้ข้ามเลยเนาะ จะข้ามก็ไม่ได้ข้าม แจ่มแมว ดีละ เสียเวลารอ หาเพลงฟังด้วยดีกว่า
ไปตรงนั้น
โอ้ค่อยฟังดีกว่า ดูดูชินจังแล้วกัน
ไปตรงนั้น
นี่กระเป๋า กระเป๋าอันใหม่ของเราเลยเนี่ย นานๆทีจะได้มา ปกติพี่ไม่ซื้อ ปกติพี่ไม่เคยเติมให้ เนี่ยเป็นเคยสัญญากับพี่ไว้แล้วว่าหนึ่งปีจะเติม ว่าหนึ่งปีจะขอเติมแค่ทีเดียวทีหนึ่ง ได้ง่ายคือหนึ่งปีจะขอเติมแค่ครั้งเดียว เอา กอซ่ามา ปืนลูกลัก แม้ว่าจะไม่มีกระสุนแต่ช่างมัน หมวก เอา
ไปตรงนั้น
ติดอีก อยากเปิดไมค์นะ แต่แอปนี้พอเปิดไมค์แล้วเสียงมันจะหาย เพราะงั้นเราจะไม่เปิดไมค์ แต่ถ้าเราเจอแอปอัดคลิปดีๆ แบบเปิดไมค์ได้ก็อาจเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้นะ และอาจ และอาจแบบ add add ได้ add กับคนอื่นได้ ถ้าคนอื่นอยากเล่นด้วยก็สามารถ add มาได้นะ เดี๋ยวส่งเดี๋ยวหาชื่อให้เดี๋ยวเขียนชื่อไว้ให้ เขียนชื่อไว้ใต้คอมเมนต์ แต่แค่ชื่อนะ ไอ ดี ลืมง่าย <laughs> ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวให้ตั้งแต่ในคลิปเลย เอาไว้จุดแล้วกัน จี หนึ่งแปด
ขอไอซ์วอลหน่อย
ขอไอซ์บรอหน่อย รับสะอุ้ย ตายสองคนเลย
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ต้องระวัง เอาแย่งคิวอ่ะ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เนี่ยดูนี่คือคนแย่งคิวนะ เนี่ยเขาแย่งคิวอ่ะ
skill cooldown อยู่
พันยาพันยาพันยา มีแต่คนแย่งคิวอ่ะ <coughs> ไม่เดี๋ยวเขาจะเสียเปรียบไง ตาย แต่ก็ดีแล้ว จะไปลงที่อื่น
ไปตรงนั้น
ฮะ มีสองคนเลยเหรอ ยังไม่ไปหาดิ อุ้ยใจเย็นศัตรูใจเย็น ศัตรูก็รีบเกิน คลิปนี้ยาวชั่วโมงเป็นชั่วโมงแน่เลยซวยแล้วน้ำไม่อยากให้ยาวเป็นชั่วโมง ตัดภาพไปตอนจะชนะเลยดีกว่า ไม่เอา ยังคงไม่ได้ความสนุกอีก ล้างแค้น
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
นี่แหละสาเหตุที่เกตโคโน่ให้ จี เอ็ม ออกออกมาเลย เราตัดไปตอน อี พี